จ๋าลูก
แม่มัน
ว้าวมันยืนได้แล้วปูยืนขึ้นแล้ว ปูนะครับเอาเหล็กไปขั้นไว้แล้วมันหัวขมำนะครับ
ทำไม ทำไมนมมันยาวอย่างเงี้ย
นะครับเหล็กขั้น
ว้าย
ขั้นสุดท้ายอะครับนะท่านผู้ชม
พ่อทำไมหัวมันยาวทำไมนมทำไมนมมันยาวอย่างเงี้ย
ไหนนมมาลูก ไส้ดือไส้ดือ
ทำไม
ไส้ดือมาลูก อ่า
มันยาวอย่างเงี้ยได้ไงอะ
ไส้ดือของ ของแม่กับลูกมันเชื่อมหากันตอนที่มันอยู่ในท้องมันกินอาหารผ่านทางไส้ดือตัวนี้แหละลูก เราให้ดูนะครับนะให้ทายมาเลยว่าเป็นลูกตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ
มันยังเดินไม่ได้
ตัวผู้หรือตัวเมียนะ ให้ทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะจับฉลากนะครับให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะให้ เสื้อหนึ่งตัวสำหรับคนที่นะครับทายถูกพร้อมจับ ฉลากนะครับ ผมจับฉลากได้เนาะ
แม่มันไม่ลุกขึ้นสักทีลูกมันก็ไม่กินนม
อันนี้ลูกเคเอฟสามหนึ่ง นะครับ ก็ตัวเล็กอยู่นะครับนะเพราะว่าเป็นตัวเมียเนาะนะครับถ้าตัวผู้อย่างตัวนู้นอย่างเจ้าถุงเงินนะครับออกมาโอ้โห ซูเปอร์เอ็กครับลูกกระดูกตัวใหญ่กระดูกใหญ่มากเลยครับ
พ่อถุงนั้น
อันนี้เคเอฟ สามหนึ่ง นะครับนะ
โตแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าโตขึ้นจะเหมือนพ่อหรือเปล่านะครับนี่ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ ว้าวน่ารักไหมลูก
น่ารักจัง
น่ารักจังเลย
พ่อ หนูว่าถุงนั้นมันยังไม่ได้โตหรอกมันโตนิดเดียวมันเป็นพี่ของไอ้ตัวนี้มากกว่า
จ๋า อืม
เป็นพี่ พี่หนูเป็นน้องพี่กระสือ
อืม
อาจจะมีน้องพี่เลยนะ
อืม มันสูงไหมลูกสูงเท่าหนูไหม
มา
ไม่สูงเลยเหรอ
ไอ้ ก็มันคลอดลูกออกได้ไง
มันคลอดลูกได้ไงก็มันต้องคลอดคลอดลูกสิลูกมันปวดท้องมันเจ็บมันต้องคลอด
นุ่มจัง
มันเป็นยังไงลูก
มันขนหนุ่มตุ๊กตาวัว
มันบกจังสีเนาะ
ขนนุ่มๆตุ๊กตาวัว
เอามือก็เอามือไว้เนาะอุ้ยสิมา
กระโปรงมาหัวข้างหนูไหวไม่ได้ทำอย่างบ้า
ผู้ใดเดือดขวมทางนี้หน่อย
ว้าย
มามา
ก็ออกไปดีแล้
เอาน้ำนั่นให้มันดึงเอาน้ำคู่นั่นคู่คู่นั่นล้างมือแล้วเอาออก
ว พ่อจับแม่มันหนูจับลูกมัน
ครับสวัสดีครับพบกับช่องตะลอนดู
พ่อ
Channel นะครับวันนี้ผม
พ่อจับแม่มันหนูจับลูกมัน
นะครับรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าตื่นเช้ามาคุณพ่อนะครับวิ่งไปบอกที่ห้องนอนว่าวัวออกลูกแล้ววัวออกลูกแล้วนะครับน่าจะประมาณตอนตีสี่นะครับตัวนี้ตัวนี้แม่ ของเขานะครับแม่ของเขาเป็นวัวเลือดร้อยนะครับวัวเลือดร้อยนะครับก็ดูท่าทางน่าจะเหนื่อยนะครับเป็นวัวสาวนะครับลูกแรกนะครับนะ ก็ ผสมพ่อ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้นะครับ วัวตัวนี้ก็เป็นนะครับ ดี บี นะครับชื่อเขา ดี บี หนึ่ง อะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจำไม่ได้เนาะนะครับแต่ว่าให้ดูกันนะครับ
พ่อ ทำไมไม่ตั้งชื่อมันว่าบีบี้ล่ะ
เป็นวัวเลือดร้อยนะครับยังลุกไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมนะ
พ่อ พ่อคะ
นะครับ
ทำไมมันไม่คล้ายๆบีบีไม่ตั้งชื่อมันว่าบีบี้
อยากให้เขาลุกอยู่ครับ โจบีบี้ บาร์บี้ไหมล่ะเอาบาร์บี้ไหมล่ะ
บีบี้
บีบี้ ก็ตื่นเช้ามาก็มาเจอเลยนะครับนะ
บีบี้
ทั้งลูกทั้งแม่นะครับจอมจมน้ำโคลนน้ำเพราะว่าน้ำคล่ำน้ำอะไรเยอะเลยนะครับอยู่ข้างในก็เลย พากันย้ายคอกมาอยู่คอกใหม่นะครับคอกเปล่าตัวนี้
ขนตายาวจังเลยทำไมหนูจับขนตามันได้หรอ
เนาะ นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับลักษณะวัวนะครับที่นี่ครับ คลอดใหม่ๆนะครับถ้าเป็นวัวสาวนะครับ
พ่อ
นี่ลุกยากมากเลยนะครับวัวสาวตัวนี้นะครับ วัวสาว ตัวนี้ลูกเขานะครับเราก็เราลุ้นอยู่ครับลุ้นให้เขาลุกลุกนะครับแต่แม่เขายังไม่ลุกสักทีแต่ลูกลุกได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สงสารเขาอยู่นะครับยังไม่ลุกเลยนะครับดูดูตัวสั่นนะครับ ดูตัวสั่นนะครับแม่เขานะครับสงสัยจะหนาวแล้วก็เจ็บนะครับหนาว
มันน่าจะหนาว
เพราะว่าคลอดกลางคืนแล้วก็ นี่แหละครับน้ำน้ำท่วมคอกนะครับไม่ใช่ว่าฝนนะครับ แต่ว่าเป็น คือน่าจะเป็นน้ำคล่ำก็อยู่ข้างในนะครับนะ แล้วก็ฉี่ด้วยนะครับฉี่เขานะครับอยู่ข้างในมันก็เลยผสมผสานเปปนกันไปนะครับ นะกลางคืนออกกลางคืนด้วยนะครับ หนาว อ่าอันนี้ก็ น้องนิชาพัฒน์ก็มาดูวัวตัวเล็กอยู่นี่ ตอนแรกก็ไม่กล้าจับจับไปจับมาชอบเลย ขนนุ่มไหมลูก
นุ่ม
นุ่มนะครับ
ตุ๊กตาวัว
ดูแม่เขานะครับสงสารแม่เขาอยู่นะครับยังไม่ลุกเลยนะครับ
นอนนอนมัน
อันนี้คือ เป็นเขาเรียกว่าแนวทางให้กับคนเลี้ยงวัวมือใหม่นะครับนะ อันนี้คือวัวสาวนะครับลูกแรกนะครับที่กำลังคลอดใหม่ๆนะครับลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ครับลูกยาก นะครับลูกยังไม่ได้กินนมน้ำเหลืองเลยนะครับนะ แล้วก็อวัยวะเพศก็จะมีเลือดนะครับนะ มีเลือดแม่หนาวสั่นนะครับ อิดโรยนะครับลูกยากอยู่นะครับนะ ว่าน่าจะยืนทั้งคืน ว่าพ่อมาเจอตอนเช้าก็เห็นแม่ยืนทั้งคืนนะครับดูแลลูกอย่างดีแม่ตัวนี้ดีมากเลยนะครับลกอยู่ในในคอกนะครับ สอง สองชั่วโมงสามชั่วโมงแต่ไม่กินเลยนะครับนะแม่ตัวนี้ดีมาก นะครับแม่คูณมากเลยนะครับดูแลลูกอย่างเดียวครับลูกไม่กิน ลูกพร้อมที่จะลุกกินนมแล้วนะครับแต่ว่าแม่ยังไม่ลุกสักทีนะครับท่านผู้ชม แม่เหนื่อยมากนะครับไม่รู้จะเอาอะไรให้กินครับใครรู้มีวิธี ใดก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับนะฝากไว้ผมด้วยนะครับเอาหญ้ามาให้กินก็ไม่กินนะครับเอาหัวอาหารมาให้กินก็ไม่กินนะครับ อาหารสำเร็จนะครับอาหารเม็ดนะครับเอาไม่กินก็ไม่กิน นะ เดี๋ยวมาดูลูกเขา อ่าตัวผู้หรือตัวเมียเรามาดูให้ทายกันมานะครับไม่ใช่มาดูให้ทายกันมานะครับอ่า
พ่ออย่ารู้แพงสิ
โอ้โห ให้ทายกันมาเลย
ขี่หลังมันดีกว่า
นิชาไปหยิบผ้าสีขาวให้พ่อหน่อยไป เดี๋ยวพ่อจะมาเช็ดน้ำมูกมันหน่อย เก่งมากลูก อ่าตัวนั้นแหละลูกเดินมาให้พ่อเลยปึ๊บมาถือมาลูก
พ่อแม่เอาเอาผ้ามาเยอะอย่างเงี้ยเอาไม่เป็นผ้าห่มเหรอ
นี่ครับแม่ก็เจ็บอยู่ครับหนาวสั่นครับสงสารมันครับ นะ หนาวสั่น
พ่อทำไมไม่เอาผ้าห่มมาห่มให้มันล่ะ
เพศนะครับบวมแดง
พ่อหนู
หนาวสั่น ฉานมากเลย
ทำไมตูดมันแดงๆอ่ะ
ตูดมันแดงๆนั่นแหละลูกสงสารเขาไหมลูก เดี๋ยวผมเอา
มันเป็นอะไรทำไมตูดมันแดงอ่ะ
ผ้าเช็ดน้ำมูกก่อนครับเช็ด
มันตูดมันเป็นอะไรทำไมตูดมันแดง
ไม่ให้มัน หือ
มันเป็นอะไรทำไมตูดมันสีแดงเนี่ย
ก็ตรงนี้แหละที่ ลูกเขาออกมา นี่ครับตรงที่ลูกเขาออกมานะครับนะมันแดง
เละ
แม่ยังไม่รู้นะครับแม่หนาวสั่นนะครับตอนนี้
ย่าแม่ลูกก็บ่ได้กิน
ครับตอนนี้ก็
หายปู
สวัสดีแฟนๆช่องตะลอนดูนะครับตอนนี้ลูก
เอาก็ถอยเลยเดี๋ยวอุ้ย
ลูกวัวกำลังนอนนะครับ เล่นอยู่เพราะตอนนี้ยังลุกไม่ได้นะครับ กำลังคลอดตอนตีสี่นะครับตัวนี้นะครับ คลอดตอนตีสี่ครับยังไม่ได้ตั้งชื่อ น้องนิชาจะตั้งชื่อว่าอะไรลูก
หนู ไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือวัวตัวเล็กครับคลอดเมื่อตอนตีสี่นะครับ
คนที่รู้
ลูกเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นลูกเลือดร้อยนะครับ ลูกเลือดร้อยนะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ ยังลุกยังไม่ได้นะครับนะยังลุกยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ สวัสดีแฟนๆช่องตะลอนดู Channel ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะ ติดตามลูกวัว เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวนี้นะครับเป็นลูกเลือดร้อยนะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านทายมานะครับว่าเป็นเพศอะไรนะครับนะ
มันไม่ลุกขึ้นสักที สงสัยจะขาอ่อน
เรายังไม่เฉลยนะครับว่าเพศอะไรให้ทุกท่านดูน่ากอดไหมลูก
มันลูกแล้วพอกับพยุง พยุงมันก็เดินตามมา
ว้า
มันก็ดูดตูดตูดก้นมามัน
ว สีอะไรคะลูกมันเป็นสีอะไรวัวสีอะไร
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
วะ
อืมสวยไหมลูกตัวนี้สวยไหม
พ่อทำไมไอ้ขามันสีขาวๆตรงเนี้ย
ตัวไหนลูกอ๋อม
มันก็ยังนี่แหละลูก
ันเป็นด่างบะ
ถอยไป
มันเป็นขนแซมไม่เฉยลูก
ถอยไป
ลูกให้มันอันนี้ละลูก
โอ้หลานหลานกับปู่นะครับ
มา
จะแย่งกันดูแลวัวนะครับหลานกับปู่นะ
ถอยไป
ลูกให้มันอันนี้หน่อยลูก
ถอยไป
ปู่ดูดูเฉยๆลูกปู่ดูปู่ดูเฉยๆหนูก็นั่งดูสินั่ง
หนูโกรธเลยนะเนี่ย
อ้าวโกรธไปดิโกรธ
นั่งดูสิลูก
ถอยไป
อ้าวโกรธโกรธ
หนูบอกให้ถอยไป ถอยไป
<laughs> ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ทำปู่ไม่ทำปู่หนูก็ลูบสิลูก <laughs>
เย่ ก็กลัวแต่ขามันอันนี้เท่านั้น
ชื่ออะไรตั้งชื่ออะไรอะ
พ่อตั้งเองพ่อคิดก่อน
อืม อืมอืม
พ่อให้มันชื่อว่า
มันยังลุกไม่ได้นะครับนะแม่มันก็ไม่ให้ลุกแม่มันก็ไม่ลุกขึ้นมาให้มันกินนมนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ
อยากเอาแก้มไปถูบ้างสิ
ว้ายเอาแก้ไปถูเลยเหรอลูก
มันนุ่มดี
ไม่รู้ว่าอะไรขาหักขาพลิกหรือเปล่านะครับนะเพราะว่ามันตก จากเหล็กนะครับตัวนี้นะครับพ่อเพิ่นเอาเหล็กมากั้นไว้นะครับนะ หอมไหมลูกแอะ
หนูว่ามันนุ่มกว่าแม่มันอีก
เอาล่ะคะ
ทำไมตัวอื่นมันไม่มีขนน่ะ
ขนตาได้ด้วยเหรอคะลูก มีขนเหมือนกันไม่ใช่เหรอลูก
นี่นะครับคลอดใหม่ๆครับออกใหม่ๆเลยนะครับ นี่ลูกเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ นะ ให้ทายกันนะครับทายกันเข้ามาว่าเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับ
ใครทายถูกนะครับเราจะแจกเสื้อหนึ่งตัวนะครับ ทายมาแล้วก็พิมพ์ชื่อ
เสื้อผี
พร้อมที่อยู่มานะครับ
เสื้อผีหลอก
นะ เดี๋ยวเราจะตอบกลับนะครับคนที่ทายถูกอ่า ใคร ทายถูกนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มสุ่มตรวจสุ่มจับฉลากนะครับนะใครได้ก็จะมอบเสื้อให้นะครับ
พ่อ มีมี่ ตั้งชื่อมันว่าหนูจะตั้งชื่อมันหวานมากมีมี่
จ้าลูก ตั้งชื่อว่าอะไรนะคะ
หนูจะตั้งชื่อมันว่าอืมจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ
ชื่ออะไรนะจิ๊ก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 นั่นไก่ไหมคะ
จิ๊บจัก
จิ๊กจัก
เอาไปแล้ววาย
ใช่ไหมนะ มาแล้วว้าวเจอกันแล้วพี่
จิกจัก
พี่ถุงเงินมาแล้ว โอ้ยพี่ถุงเงินกับ น้องยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับตอนนี้นิชาไปดูใกล้ไป มาแล้วถุงเงินตัวใหญ่นะครับถุงเงินได้กำลังจะเข้าสามเดือนนะครับ แต่ตัวออกเมื่อตอนตีสี่นี่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ
วายทำไมตัวมันสั่นอย่างนี้ตัวเนี้ย
ว้ายเจอกันแล้วทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
พี่ชายกับน้องสาว
โอ้ยพี่ชายกับเอาละครับ นี
ก็มีพี่อยู่เหมือนกันนะฉันไม่ได้เป็นพี่
่ ตัวพี่สองเดือนกว่านะครับลูกซูเปอร์เอ็กซ์น้องที่คลอดเมื่อตอนตีสี่ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เจอกันแล้วครับนี่มาสัมผัสกันแล้วมาดมกันแล้ว
จะตั้งชื่อน้องมันว่ายังไงดีจะตั้งชื่อน้องมันนะจิ๊บจับ
หืม
จิ๊บจับ
จิบจับมันหมายความว่าอะไรจิบจับ
หนูตั้งชื่อมันเป็นหลายว่าชื่อนะ
โอ้ยพี่พี่กลัวน้องฮะตอนนี้ เฮ้ยพี่กลัวน้อง พี่จะไปชนน้องนะ พี่อย่าไปชนน้องนะ
มันอยากคนอยากดมมันบาง
พี่อย่าไปชนน้องนะเออพี่กับน้องพี่กับน้องน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย น้องก็เดินมา
วาย
เฮ้ยพี่พี่ก็ตกใจน้องน้องก็ตกใจพี่
โอ้ยอย่าดันกันเถอะนะ พ่อ
จ๋า
หนูไม่ชอบมันเลย
ออกไปทางนู้นก็ได้ลูก หาพ่อหาพ่อ
วาย
เอ้ยเดี๋ยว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 
มันดันเลยแหละ
มันมันมัน
วาย
เดี๋ยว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 
ไม่เอาพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นุ่มไอตัวเล็กมันยังไม่ชนพ่อเลย
ตัวนี้คู่นี้แม่ลูกนะครับเลือดเลือดร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ ลูกผสมนะครับแม่ เอฟ หนึ่ง นะครับตัวนี้ลูก Super X นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ เอาง่ายๆอ่ะตีไปสามเดือนครับตัวนี้นะดูหนังย่นๆครับ ว้าวตัวนู้นตัว
ตัวนี้ไม่สนตัวนั้น
เจ้าถุงเงินกำลัง ดมก้นอยู่นั้น นะครับ คือลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อยากดูดนมนะครับแต่แม่ไม่ลุกครับ ทำยังไงดีเอ่ยทุกท่าน นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามให้กับช่องตลอนดู Channel ด้วยนะครับ
เอาไปกินน้ำไหมไหม
ว้าว
พ่อ
มาแล้วคุณปู่เอาอาหารมาให้ดูดมกินก่อนมันจะลุกได้ไหม แต่ตัวอื่นเริ่มได้กินเหมือนกันแล้วนะครับ ต้องปิดคอกดีนะฮะ
อ่ะ มันกินเหมือนอาหารปลา หรือว่านะ หนู หนูเลยกินมัน
กำลังล่อให้ลุกอยู่นะครับตอนนี้ ล่อให้ลุกอยู่
บาย
ตอนนี้มีคนเข้ามากวนอยู่นิดนึงมีตัวหนึ่งเข้ามากวนแล้ว ไม่เป็นไรให้มันกินไปเลยให้มันกินไปเลยแต่ว่าล่อๆมันนิดนึง
สงสัยอยากกินด้วยกัน
รอให้ตัวใหญ่มันลุกนิดนึง
ไอตัวเล็กพ่อไปหาไอตัวเล็กกันเถอะ ตัวเล็กมันไม่แสนสุด
ตัวเล็กก็แอบเข้ามาหาแม่แล้ว
เอื่อย เอื่อย
โอ้ไส้ดือใหญ่มากยาวมาก แม่มันยังไม่ลุกเลยครับท่านผู้ชม
บายท่านผู้ชม
ใครมีไอเดียตั้งชื่อลูกวัวก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ให้ทายมาด้วยนะครับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับเราจะแจกเสื้อนะครับเราจะจับฉลากนะครับเขียนออกมานะครับแล้วก็แจกเสื้อ
แม่มันไม่ลุกเลยนะครับนะผมเอา
เราจะต่อกลับไปเพื่อขอ
พ่อตั้งชื่อ
มือไป
เบอร์โทรที่อยู่ด้วยนะครับ
ลูกน้องมันเอง
แยงๆนะครับแม่มันลุกนะครับให้มันลุกแม่มันก็ไม่ลุกนะครับตอนนี้ปัญหาของเราก็คือแม่ไม่ลุกครับลูกวัวเลยไม่ได้กินนมนมแรกก็คือนมน้ำเหลืองนะครับ สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ นะครับมันไม่ลุกเลยลูกลองไปดูซิลูกไปดูซิทำให้แม่มันลุกได้ไหมลูก
เออไม่ได้
ทำไมคะ เอามือไปจับแม่มันได้ไหม
เฮ้ย
ทำไมคะ เอามันเดินตามหนูแล้วนะ
แม่สงสัยจะเล่นกับอยากเล่นกับไอ้ตัวนั้นไหม